ก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับ หากใครสนใจสร้างรายได้ออนไลน์ด้วยการเทรด binary option ผมก็มีแพลตฟอร์มโอนเทรดมาแนะนำครับ เพียงแค่คลิกที่ลิงก์ด้านล่างใส่อีเมล password กดยอมรับข้อตกลงแล้วลงทะเบียน แล้วทำการเติมเงินขั้นต่ำที่ ยี่สิบเหรียญเท่านั้นครับ แล้วทำการวิเคราะห์ครับ ถ้าหากเราวิเคราะห์คาดการณ์ถูก แล้วก็สามารถสร้างรายได้ได้ทุกที่ทุกเวลา อย่าลืมครับคลิกที่ลิงก์ด้านล่างครับ ไปชมคลิปกัน
ครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็อยู่ผม BLACK อีเกิ้งเช่นเคยเนาะวันนี้เราก็อยู่ในเกม MIR four นะครับทุกคนเกม MIR four มันน่าสนใจยังไง วันนี้ผมจะพาทุกคนมาทัวร์เนาะก็เกมนี้เป็นเกม MMORPG นะครับก็เป็นเกม Open World ธรรมดาเลยทั่วไป แต่จุดที่น่าสนใจคือมันนำเอาระบบบล็อกเชนหรือว่า nft เข้ามานั่นเองนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะเอามาในในระบบไหนเนาะอันนี้เราต้องมารอดูกันนะครับเกม MIR four นี้รองรับแพลตฟอร์มถึง หนึ่ง สอง สามอ่าสองแพลตฟอร์มนะครับทุกคนก็คือแพลตฟอร์มของ พี ซี เนาะก็จะมีในระบบ Windows ก็คือดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งได้เลยนะครับ แล้วก็รับรองใน Steam ด้วยนะก็นี่ครับระบบ Steam อันนี้เขาเอาลง Steam แล้วก็เล่นใน พี ซี นี่แหละครับก็เหมือนกับตัว Windows เลยเนาะแต่ว่าติดตั้งผ่านระบบของ Steam แค่นั้นเอง แล้วก็มีตัวนี้ระบบมือถือนะครับเล่นได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับส่วนตัวนี้เป็น store ของ Samsung หรือเปล่าเนี่ยของ Galaxy เนาะน่าจะของ Galaxy ครับโอเคเรามาดูรายละเอียดของเกมตัวนี้บ้างเนาะตัวนี้ก็เป็นตัวดาวน์โหลดครับมันขึ้นภาษาไทยให้นะ อันนี้ผมไม่ได้แปลงภาษานะครับมันน่าจะจับภูมิภาคแล้วก็แปลงให้เนาะอันนี้ภาพค่อนข้างสวยนะครับอันนี้เล่นบน พี ซี แล้วก็มือถือนะอ่านเพิ่มเติมได้ครับนี่ครับอันนี้สเปคมันก็มีบอกนะครับก็คือ ซี พี ยู เป็น Intel Core ไอ ห้า ห้าสองศูนย์ศูนย์ ยู ขึ้นไปนะครับแล้วก็สเปคที่มันแนะนำเลยก็คือ ไอ ห้า หกสองศูนย์ศูนย์ เนาะอันนี้คือสเปคขั้นต่ำนะครับส่วน Android ก็คือ Samsung Galaxy เอส เจ็ด เนาะตัวนี้เป็น Snapdragon แปดสองศูนย์ ขึ้นไปนะครับแล้วก็ Exynos แปดแปดเก้าศูนย์ เนาะถึงจะเล่นค่อนข้างโอเคนะครับส่วน iOS ก็เป็น iPhone เจ็ด ขึ้นไปนะครับอันนี้แรมนะครับแรมขั้นต่ำคือสี่จิกนะครับแต่ว่าเขาแนะนำคือ สิบหกจิกเนาะส่วนมือถือก็อยู่ที่สี่จิกนะครับส่วนกราฟิกก็คืออันนี้การ์ดจอเนาะเป็น NVIDIA จี ที เอ็กซ์ หกห้าศูนย์ หรือไม่ก็ เอ เอ็ม ดี Radeon เนาะห้าสามศูนย์นะครับส่วนที่แนะนำเลยก็คือ จี ที เอ็กซ์ เก้าห้าศูนย์ แล้วก็ เอ เอ็ม ดี Radeon ห้าหกศูนย์ นะครับส่วนของมือถือนี้ไม่มีสเปคขั้นต่ำนะครับอันนี้ส่วนระบบปฏิบัติการของ พี ซี ก็จะเป็น Windows แปดจุดหนึ่ง หกสิบสี่ บิตเนาะส่วนตัวที่มันแนะนำเลยคือ Windows สิบ หกสิบสี่ บิตนะครับส่วนของ อันนี้ของ Android เนาะคือ Android หกจุดศูนย์ ขึ้นไปแล้วก็ iOS สิบสาม ขึ้นไปนะครับส่วน Driver ก็เป็น Driver สิบเอ็ด เนาะส่วนส่วนตัวนี้คือความจุของเกมนั่นเองครับคือเกมมีขนาดไฟล์ประมาณสิบจิกนะโอเค แล้วก็อันนี้ติดตั้งเนาะวิธีติดตั้งเขาก็บอกด้วยนะครับตัวนี้เรามาดูที่คุณสมบัติตัวนี้ข้อมูลของเกมเองอันนี้มันมีหลายระบบมากครับอันนี้น่าจะเป็น พี วี พี หรือเปล่าน่าเป็น Guild War เนาะคล้ายๆกับ War กันนะครับตัวนี้ตัวนี้การเคลื่อนไหวก็คือมีการเหาะได้เลยนะต่อมาก็จะเป็นอันนี้น่าจะตีบอสครับทุกคนลงบอสลงตีบอสเนาะระบบตรวจจับการฉ้อโกงคือมันจะมีระบบตรวจเนาะการโดนแฮกหรือว่าโดนโกงนะครับอันนี้ระบบสัตว์เลี้ยงแน่นอนเนี่ย ผู้สนับสนุนน่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ มันสามารถคลิกดูได้นะ นี่ครับ ผมขอปิดเสียงไว้ก่อน อ่ะมาลองดูครับว่ามีอะไรบ้าง ตัวนี้ เฮ้ย เดี๋ยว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 นะ ตัวนี้มันคุ้นๆนะ เดี๋ยวตัวนี้มันอารมณ์มอฟฟินในเกม Dota ทูเลยครับ <laughs> มาโผล่นี่ยังไงเนี่ย อันนี้สัตว์เลี้ยงนะครับ เป็นสัตว์เลี้ยงเนาะ นี้เป็นวิดีโอจากผู้พัฒนาเลยครับ ก็สามารถเข้ามาดู gameplay ได้เนาะ อันนี้คืออะไร อันนี้การสำรวจ มันจะบอกเนาะ นี่ครับ มีพวก quest มีอะไรต่างๆนี่ด้วย อือหือ ภาพสวยนะครับ ภาพค่อนข้างสวยเลยแหละ นี่ครับ โอ้โห นี่พวกของพวกสุ่มของหรือเปล่าเนี่ย มาเรามาดูตัวต่อมานะครับ อาชีพของตัวละครนะครับ มีนักรบก็คือนักดาบนั่นแหละ น่าจะเป็นตัวแท้งครับ มี skill เฉพาะทางด้วยนะ อันนี้ก็เป็นนักเวทนะ อันนี้คือนักเวทนะครับ ตัวนี้คือนักเวท ตัวนี้ อาวุธเป็นกระบี่ อาเพลงดาบและเวทมนต์อันนี้ไม่แน่ใจนะ น่าจะเป็นคลาสผสมหรือเปล่า เวทมนต์แล้วก็กระบี่ อาจจะเป็นอาชีพพระก็ได้เนาะ ส่วนตัวนี้มือสังหารใช้ทวนนะครับ มือสังหารผมว่าน่าจะเป็นอารมณ์คล้ายๆกับพวกอาชีพนินจาในเกมโยกังเนาะ โอเค เลื่อนมาดูครับ อันนี้นี่ครับน่าสนใจ ตัวนี้ mir โฟร์ เอ็กซ์ Blockchain นะครับใช้เหรียญก็คือ Draco เนาะ ส่วนระบบ nft ตัวนี้ขึ้นรูปตัวละครไม่แน่ใจว่าจะให้ซื้อขายตัวละครหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูเนาะ อันนี้ระบบการเติบโต นี่ก็มีขุดเหมือง นี้มีต่อสู้ลงดัน อันนี้น่าจะเป็นระบบทำฟาร์มเนาะ อันนี้ก็เป็นนั่งสมาธิ อันนี้คืออะไรวะ ปล่อยข้ามเหมือนครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือระบบต่างๆ เกมสามารถดูได้นะ เกมนี้มี Facebook Twitch YouTube ด้วยนะครับ เว็บไซต์ก็มีนะครับ มาเรามาดูที่ผมสนใจคือ อันนี้ mir โฟร์ เอ็กซ์ Blockchain ดีกว่าเนาะ คลิกเข้ามาเลยครับ คลิกเข้ามาตัวนี้มันจะมีบอกนะ ตัวนี้ก็คือ อันนี้ Mean of Trade and Pay น่าจะทำฟาร์มได้ เทรดได้ แล้วก็เล่นได้นะ อันนี้ nft เดือนกันยาเริ่มเดือนหน้าระบบจะมาเดือนหน้านะ แต่ว่าตัวเกมจะเปิดให้เล่นในวันที่ ยี่สิบหก นะครับ ขอคลิกคำว่า Draco ดูดิ มีอะไรให้ครับตัวนี้ ใช้เหรียญ Draco ในการแลกเปลี่ยนนะครับเอ่อตัวนี้เหรียญ Draco จะแลกเปลี่ยนเป็น Dark Steel นะ แล้วก็เอา Dark Steel ไว้ใช้ในเกมนะครับ ว้าว อันนี้น่าจะหาเหรียญ Dark อ่า Dark Steel แล้วเอาไปแลกเปลี่ยนเป็น Draco เอาลงขายในบล็อกเชนนะ แลกเปลี่ยนเป็นเงินจริงนะครับตัวนี้ อันนี้ก็พวกอัตรา drop ต่างๆนั่นแหละ ต้องมารอดูเนาะว่าราคาจะดีแค่ไหนครับผมได้ข่าวว่าเหรียญ Draco นี้จะมาในระบบของอ่าไม่ใช่ระบบสีใน Exchange ของ Pancake Swap ด้วยนะครับ อันนี้ก็น่าสนใจนะ แต่ต้องรอครับมันจะเปิดเหรียญน่าจะช่วงกันยาเนาะจะเอาระบบนี้เข้ามานะครับ แล้วก็อีกอันนึงคือ VMix VMix ตัวนี้ ตัวนี้น่าจะเป็น Exchange นะครับ น่าจะเป็นตัวแอปแลกเปลี่ยนเนาะแลกเปลี่ยนเหรียญนั่นเอง ตัวนี้มีรูปภาพของอาวุธด้วยว่ะน่าจะแลกเปลี่ยนอาวุธได้เปล่าขายอาวุธในนี้ได้หรือเปล่าครับ ถ้าอันนี้ก็ดาวน์โหลดผ่านมือถือแล้วก็ เอ่อไม่ใช่สิผ่าน iOS แล้วก็ Android โอเคเรามาดูตัวต่อมามีให้ดูอีกไหม น่าจะหมดแล้วหรือเปล่าเนี่ย น่าจะหมดแล้วครับ แต่ผมที่อย่างที่ผมบอกคือผมสนใจ nft นะ ไม่รู้ว่ามันจะเอามาขายในรูปแบบไหนนะครับ พวก nft เนาะอาจจะ drop ลงเป็นพวกการ์ดตัวละคร การ์ด skin การ์ด skill หรือว่าอาวุธก็ได้ครับนี่ครับเพราะตัวละครมันมีหลายสีมันน่าจะเป็นระดับของความ rare นะ เห็นไหมครับตัวอย่างเนี่ยเรามาแกะตัวอย่างภาพกันดีกว่าเนาะ บางตัวก็แสนห้า แสนเอ่อเก้าบ้างแสนสี่แบบนี้หนึ่งแสนหนึ่งแบบนี้ครับ มันน่าจะมีตัวถูกตัวแพงก็ตามอาชีพเนาะอันนี้เราต้องมารอลุ้นกันนะครับ ว่ามันจะมาในรูปแบบไหนเนาะสำหรับ nft นะครับทุกคน โอเคครับ วันนี้ก็จะมา รีวิวแล้วก็มาพูดคุยเรื่องของเกม mir four ไว้แค่นี้เนาะเดี๋ยวส่วน gameplay ผมจะมาลองเล่นให้แน่นอน แต่ที่ผมสนใจที่สุดก็คือระบบบล็อกเชนหรือว่า nft ในเกมตัวนี้แหละ เกม MMORPG หลายเกมก็เริ่มเอามาแล้วนะ ก็อย่างเช่นเกม Ram Odyssey ที่เป็นเกม MMORPG ในมือถือเนาะ ก็มีระบบแลกเปลี่ยนหรือว่าพวกกล่องอะไรก็เปิดขายเป็น nft แล้ว ต้องมารอครับว่าเดือนกันยาเกมนี้จะมาในในรูปแบบไหนเนาะสำหรับ nft นะครับ โอเค วันนี้หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นใจผมด้วยนะครับ โอเค วันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อน บ๊ายบาย ขอบคุณครับ บาย